ไม่ได้รูดนะพี่
ไอ้มึงจะพูดถึงเหี้ยอะไรกูก็มองตั้งนาน มึงพูดจบเลยทีนี้ไม่ได้มองอะไรเลย
แน่ แหมก็เห็นทุกวันยังจะมองอีกเหรอ
ทั้งลิเกทั้งโรงอำกูอยู่คนเดียวเลย
เถียงไม่เคยได้ เล่นลิเกลืมลืมลืมรางวัลได้ทุกวันไม่เคยส่งเสียลูกเต้า
ใครเนี่ย
ค่านมค่าแพมเพิร์สมึงไม่เคยสนใจใยดี
เอาชิบหายน้ำข้าวมันก็ให้กินไปดิ
พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย
สาธุให้ตาย
กูพอแล้วเพื่อนกูพอแล้วไม่เอาแล้ว
พออีกแล้วพออีกแล้ว
ไม่เอาแล้วต่อไปนี้กูจะไม่เผลออีกแล้ว มดลูกยังไม่เข้าอู่จ้ะเดี๋ยวรอสักพัก กูรู้ว่ามึงอัดอั้นตันใจกับชีวิตกูแต่ไหนหาเอา มานี่มา กูรักมึงเพื่อน กูรักมึงหลายหลาย มึงมานี่ดู กูรู้ว่ามึงก็มีความในใจอ่ะกูให้ เชิญมึงรีวิวชีวิตมึงบ้าง นี่แหละที่ประชาชนอยากดู
มึงก็ไปรีวิวละหลังคลอดมึงน่ะ
เออ
เอาสิ
มึงรีวิวหน่อย
เออ
มึงมีอะไรมึงพูดเลย
กูว่ารีวิวอะไรมากไม่ได้หรอกพูดไปก็น้ำท่วมปากนะแม่นะ
นี่ของแท้
นี่หนูจะเล่าให้ฟังนะ เพื่อนเนี่ยนะเรารักมัน รักรักรักมันมีอะไรบอกมันหมดเลย
เออ
แต่เพื่อนเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เรานัดไงบอกเอ้ยเดี๋ยวกูโทรหานะคืนเนี้ยเดี๋ยวกูโทรหา อีสันดานเนี่ยเขาหลับไง นอนหลับเผลอตื่นมาอีกทีเที่ยงอ่ะไอเราก็ผ่านไปผ่านจากนั้น4 เดือนเผลอแค่ไอ้วันนั้นแหละไอ้วันที่เผลอหลับเนี่ย ป่องแม่งมาไงไม่รู้4 เดือน เอาไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูเลี้ยงได้กูโอเคอยู่แล้วกูเลี้ยงได้ แต่แค่ยี่หวาคนเดียวพอกูจบนะ ผ่านไปผ่านมาเพื่อน อีกสักคนไหมเล่า
ว่าไงล่ะไอ้ทิศ
มองกูทำไมไม่เกี่ยวกู กูคุยกับเพื่อนนู่น
หนูไม่โทษใครเลยไม่โทษใครไม่โทษใครทั้งนั้น
ดี
เดี๋ยวรอเข้าอู่ดูซิแมงจะป่องอีกไหม กลับมาเล่นลิเกอีกแล้วเดี๋ยวอีกสักหน่อยแต่ความใกล้ชิดแต่นะแม่นะแป๊บเดียวเท่านั้นนั่นแหละ
นี่ นี่นี่
อย่ามายุ่งกับกู
ไปเขมร
ของดีๆไม่เอาไอ้สตรี
ไป รีวิวตัวเอง
เอาไปเนี่ย แย่งผัวกูได้หน้าละลื่นทำไม ชอบมากเหรอชอบมากใช่ไหมแม่ออกมารีวิวเอง
อ้าว โอ้โห ถ้าเกิดคนนั้น3 วันก็ไม่จบ
อย่าให้กูเล่นจังเลย มึงนานๆเล่นก็พอนะกูไม่รู้จะด่าอะไรพวกมึงแล้ว กูไปแล้วนะไอ้แกอีแก
ไปเลย
กูขอสาปแช่งมึงเป็นเบาหวานตายคาบ้านนี่แหละ ที่เองข้าไม่ว่าที่ข้าเองอย่าไว้แล้วกัน ไป
มองสวยอะไรกับกูอะ
สัญญากูไว้แล้วว่าคนที่สองมึงทำให้
หมายถึงอะไรคนที่สองให้อะไรหมายถึง
ลูกไง
ฮะ
ลูกไง
กูทำไม่เป็น
มึงไม่ต้องทำกูทำเอง
โอเค เอาเรื่อง ฮะ ไปทำลูกเราอะไร เฮ้ย
ขอบคุณ